วันนี้ครับ ผมจะมาทำการเปิดถ้วยนี้นะครับ เปิดแพ็คมาตรฐาน UCL เลยครับ เนี่ย นี่นะ ลี่นะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลย น่าจะได้ตัวนี้ทุกคนด้วย ก็เหลือแพ็คมาตรฐาน 1,500 ไปไง เออ ไม่ดีใจเลยค่ะนะ เราอยู่แพ็คนี้อะ เห็นปะ ถ้าคุณไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหม ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณมาดูนี่ พอให้ดู นี่ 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 มันแก้วไหมวะ ตัวจะเอา 33 บาท เฮ้ย คนซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะดีมั้งตัวเนี้ย ไม่รู้ดิ ใครซื้อเยอะก็คิดว่าดีหมดเนี่ยแหละ